โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่ในคลิปสอนรับของฟรี ep สามนะนี่เราจะมารับเสื้อผ้านะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปแมปมาให้นะ โอเคนะครับ ก็ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนอยู่ตรงนี้นะทุกคนเดินตามผมมาเลย เดินมาตรงเวทีนะครับ ก็ทุกคนก็จะเห็นลิฟต์ตรงนี้นะแล้วก็เข้ามาเลย อันนี้แล้วกัน แล้วมันก็จะวาร์ปไปอีกแมปนะครับ ก็นี่ครับ แล้วเข้าแล้วเข้ามาเราก็จะได้ของฟรีนะครับ แต่ของผมไม่ขึ้นแบตเพราะว่าผมรับไปแล้วนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้นะครับ ก็กดตรงรูปกระเป๋านะ ก็กดสามอันเลย ถ้าใครยังไม่ได้นะ ก็ถ้าทำแบบนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมออกไปดูของฟรีกัน ก็เนี่ยนะครับ ก็ให้เรากดมาตรงไอเทมเลยนะ ตรงเนี้ย แล้วเอ้ยไม่ใช่ไอเทมสิกดมาตรงเสื้อผ้า เออ ก็เดี๋ยวผมขอถอดตรงนี้ก่อน ก็เดี๋ยวผมจะจะใส่ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นเสื้ออย่างนี้นะครับ นี่เป็นของผู้ชายนะ กางเกงก็จะแบบนี้ ใช่ป่าวะเออใช่ใช่ใช่แหละ ครับ
ทำไมไม่พับไว้หน้าจอ ไม่ได้ใช้ก็พับไว้สิ
ก็อันนี้เป็นชุดของผู้หญิงครับ เออเนี่ยกางเกงผู้หญิงนี่ว่ะ นี่กางเกงผู้ชายเปล่าวะเออเนี่ยกางเกงผู้ชายนี่ ผู้หญิงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปละ